นะคะ ของอาจารย์เฉลิมชัยค่ะ โบสถ์เป็นสีขาวนะคะ งดงามอลังการมากเลยนะคะ สีขาวค่ะ ช่วงนี้ก็นักท่องเที่ยวกำลังเข้ามานะคะ มาชมความอลังการของฝีมือคนไทยค่ะ
ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลย ไปเลยค่ะ
Oh my god.
คุณนายคะ คุณนายมาจากที่ไหนคะ
พิโลกค่ะ
ค่ะ พิษณุโลกเหรอคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ คุณนาย คุณนายมาจากพิษณุโลกค่ะ แต่งตัวเป็นหญิงไทยนะคะ สวยงามมากค่ะ ให้ชมความสวยงามของโบสถ์นะคะ ความสวยงามของโบสถ์สวยมากเลยค่ะ รอบๆ นะคะ รอบๆ นะคะ รอบๆ โบสถ์ แต่ด้านในเขาห้ามถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอนะคะ สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเข้าไปในโบสถ์นะคะ